กรรมของคนที่ติดหนี้คุณแล้วไม่ยอมคืนจะเป็นอย่างไร หากคุณผ่านมาเจอคลิปนี้ และมีคนติดหนี้คุณแต่ไม่ยอมคืน คลิปนี้ถูกส่งมาเพื่อคุณครับ แต่หากคุณคิดว่าไม่ใช่ จงกดข้ามคลิปนี้ไปได้เลยครับ หากพร้อมแล้วนะครับ มาทำการตรวจดูนะว่า คนที่ติดหนี้คุณแล้วไม่ยอมคืนจะได้รับผลกรรมอย่างไรบ้างนะครับ ตั้งจิตตั้งใจให้เป็นสมาธินะครับ ส่งกระแสจิตมาที่ไพ่สำรับนี้ก่อนอื่นเลยนะครับ อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับ เพื่อเป็นการจ่ายค่าครูให้กับครูกัน เพื่อที่คุณและครูกันจะได้ไม่ติดกรรมต่อกันนะครับ หากพร้อมแล้วนะครับ ตั้งจิตตั้งใจส่งกระแสจิตมาที่ไพ่สำรับนี้นะว่า คนที่ติดหนี้คุณนะครับ แล้วไม่ยอมคืนนะครับ เขาจะได้รับผลกรรมอย่างไรนะครับ ขอให้ออกมาตรงนะ ตามสิ่งที่เขาทำกับคุณนะครับ ผมจะทำการตรวจดูทั้งหมด 3 ใบนะว่าเขาจะได้รับผลกรรมอย่างไร ครูกันจะทำการตรวจดูทั้งหมด 3 ใบนะครับ ว่าคนที่ติดหนี้คุณแล้วไม่ยอมคืนนะครับ จะได้รับผลกรรมอย่างไรนะครับ ตอนนี้ไพ่อยู่ในมือของครูกันทั้งหมด 3 ใบเรียบร้อยแล้วนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ใครที่ยังไม่กดแชร์คลิปนี้ จงกดแชร์คลิปนี้ออกไปครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของคุณเองนะครับ มาดูเรื่องแรกนะครับ คนที่ติดหนี้คุณแต่ไม่ยอมคืน เขาจะได้รับผลกรรมอย่างไรครับ โอ้ เขาจะประสบเคราะห์กรรมอย่างหนักเลยนะครับ นี่คือเรื่องแรกนะครับ บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่อันตรายมากๆเลยนะครับ แม้เรื่องแรกก็ขึ้นมานะครับ ว้าว นะครับ ถูกมัดมือมัดเท้านะครับ บอกเลยว่าเขาจะไม่เห็นทางออกของชีวิตเขา เขาจะไม่เห็นแสงสว่างนำทางชีวิตเขาครับ เขาจะเห็นผิดเป็นถูก เห็นกงจักรเป็นดอกบัว ทำอะไรก็จะพบแต่ความทุกข์ ไม่มีความสุข เพียงแค่ใบแรกก็น่ากลัวแล้วนะครับ มาตรวจดูนะครับในใบที่2กันนะครับ เขาจะได้รับผลกรรมอย่างไรนะ ที่เขาติดหนี้คุณ แต่ไม่ยอมคืน โอ้ นะครับ ครูกันบอกเลยว่าชีวิตของเขาไม่มีความสุขหรอกครับ มีแต่เรื่องราวให้ทุกข์ใจครับ ครูกันบอกเลยว่าเขาไม่เคยมีความสุขเลยนะครับ การที่เขาไม่คืนหนี้คุณนะครับ คนที่ติดหนี้คนแล้วไม่ยอมคืนเนี่ยนะครับ ชีวิตจะไม่มีความสุขครับ ทำอะไรก็จะมีแต่เรื่องปวดหัวเข้ามานะครับ ไม่เป็นไปดังหวังนะครับ สิ่งที่ตั้งใจไว้นะครับ ก็จะไม่สำเร็จ บอกเลยว่า กรรมของคนที่ติดหนี้แต่ไม่ยอมคืนรุนแรงมากเลยนะครับ มาตรวจดูนะครับในเรื่องที่3นะครับว่า คนที่ติดหนี้คุณแต่ไม่ยอมคืนจะได้รับผลกรรมอย่างไรต่อไป โอ้ สูญเสียโชคร้าย ดวงตก ชอกช้ำ ทะเลาะวิวาท หย่าร้าง ไม่ลงรอยกัน เขาจะได้พบกับจุดจบอะไรบางอย่างนะครับ บอกเลยนะครับ ผลกรรมกำลังจะทำงานนะครับ โอ้นะครับครูกันขนลุกเลยนะครับ บอกเลยนะครับว่าเขาจะประสบเคราะห์กรรมอย่างหนักนะครับ และนี่คือเคราะห์ร้าย ที่จะเกิดขึ้นแก่คนที่ติดหนี้คุณแล้วไม่ยอมคืน ทุกวันเนี่ยนะครับเขาก็ใช้ชีวิตแบบไม่มีความสุขอยู่แล้วนะครับเขายังจะต้องมาเผชิญกับเคราะห์ร้ายนะครับ สูญเสียดวงตกชอกช้ำเคราะห์ร้ายนะครับ ถูกหักหลังถูกหลอกนะครับ บอกเลยว่าใช้ชีวิตนะครับไม่มีความสุขครูกันบอกเลยนะครับว่าใครที่ติดหนี้คนอื่นแล้วไม่ยอมคืน ชีวิตคุณจะไม่มีความสุขหรอกครับทำอะไรก็จะไม่มีความสุขทำอะไรก็ไม่ราบรื่น มีอุปสรรคมีขวากหนามไปหมดเลยนะครับ ตามที่ครูกันเปิดมาเจอนะครับ เป็นหนี้ใครก็ต้องชดใช้นะครับ ไม่ชดใช้ในชาตินี้ ก็ต้องชดใช้ในชาติหน้าอยู่ดีนะครับครูกันบอกเลยนะครับว่าจงใช้เข้าไปซะนะครับสำหรับใครนะครับที่มีนะครับลูกหนี้นะครับที่ติดหนี้เราแล้วไม่ยอมคืนนะครับ จงกดแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับกวนก็ขอให้นะครับ ใครที่กดแชร์คลิปนี้นะครับ จงได้รับนะครับ แต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปในชีวิตของคุณเองนะครับ ขอให้เกิดโชคลาภเข้ามาในชีวิตของคุณเองนะครับนะส่วนใครนะครับที่ต้องการปรึกษาปัญหาแบบส่วนตัวกับครูกันนะครับ สามารถจองคิว add ไลน์ @krugun ทักเข้ามาจองคิวกับแอดมินได้เลยนะครับ